อ้าวก็ขอกราบสวัสดีท่านด้วยครับตอนนี้อยู่เกม Naruto Shippuden นะโอเคเราจะมาเล่นทัวร์นาเมนต์กันนะครับซึ่งทัวร์นาเมนต์เราก็ต้องเอาเป็นฟรีไหมหรือว่าเอาแบบ challenge ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เอาแบบซิงเกิลนะเอาสามรอบเอาแปดคนเอาความยากระดับ super hard ไปเลยมาโอเคเราจะมาเล่นแบบสุ่มนะครับสุ่มเลยอิโนะก็ได้นางาโตะนะครับโอเคนารูโตะล็อกลีเยอะโอเคงั้นเราก็สุ่มก่อนสักสามครั้งสองสองแล้วก็สามโอเคครับผมไปเจอตัวเดิมนี่แหละเนาะใช่ไหมเจอตัวเดิมนะโอเคแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับนี่คืออะไรอ่ะจัดการแตกนะครับถ้าเราดาวโอเคสุ่มด่านมานี่มันด่านอะไรเนี่ยไปพุ่งเข้าเลยยังไงพุ่งเข้าเลยอุ้ยไม่มีท่อนไม้ไม่ไม่สามารถเป็นท่อนไม้ได้เตะเข้ามาอุจกะหมดแล้วว่าไงเนี่ยโดนเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเล่นอันติใส่เลยเนี่ยบูมเข้ามาหนึ่งปุ๊บบล็อกได้ไหมเนี่ยพวกมันตีโลจัดจับ super hard สินะเกียร์ชาร์จกันนะครับผมจัดการไม่มีไม่ใช่อะไรหรอกมาได้เวลาส่วนคืนแล้วครับผมไปไหนอ่ะไปไหนปุ๊บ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 ชาร์จอุ้ยมันดึงเราโอ้โอ้โอ้ยดาวแล้วจะกะหายหมดเลยมาเปลี่ยนร่างก่อนละกัน <coughs> ปุ๊บมายังไงยังไงเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บขึ้นไปตามขึ้นไปตามตามตามโอ้เรียบร้อยโอ้กลางอากาศปุ๊บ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 โอ้ยอย่าดาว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 ก็พอว่าทำไมใช้จะกะไม่ได้เออใช้จะกะไม่ได้เฉยเลยที่พุ่งไม่ได้มาเอาใหม่ปุ๊บ ระเบิดไป ตัน โอ้ ตันไม่โดนอีก บล็อก อืม ปาพิษไปได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอาพิษไป โอ้ย โอ้ย มันตันเราอะดิ ตันเหรอ เดี๋ยว ปุ๊บ มา เอาคืน เมื่อกี้มัน มันไม่มีท่อนไม้นะ มันเลยแบบ มันเลยออกการต่อสู้ไม่ได้เลย นี่มา เอาต่อ เอาต่อ เอาต่อได้ไง อืม มา หนีกลางอากาศต่อ ต่อเนื่อง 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 เรียบร้อย โอเค โอเค ก็ผ่านตัวแรกไปได้ ซึ่งมันไม่มีท่อนไม้ไง ปกติมันจะมีท่อนไม้นะ อันนี้มันน่าจะแบบเป็น challenge นะครับ มันเลยสุ่มให้เราไม่มีท่อนไม้ โอเค โอเค ชนะไปได้ครับผม อิโนะนะครับ ต่อไปล็อกล็อกลีเจอกับอิโนะเหมือนกัน ซึ่งเป็นอิโนะอีกร่างหนึ่งใช่ไหมคนละร่างกันเนาะ เอ้า เราเจออิโนะ <laughs> เราเจอ เราเจอเราเองนะครับ โอเค มา เกียร์สุ่มอีกแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถป้องกันได้ แล้วก็จะกะแตกถ้าเราล้มนะครับ โอเค บายบาย โอเค เข้าใจ ชนไปเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันติเดียวเนี่ย เราพุ่งเข้ามาพอดีนะครับผม อือหือ โอ้โห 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 ธรรมดาเนี่ย นี่มา มีท่อน มีท่อน มีท่อนไม้สักทีนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ตี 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ระเบิดไปนะครับผม นี่นี่ เอานี่นี่ เอาพิษไป พิษ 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 ติดพิษ ติดพิษ นี่ นี่ เรียบร้อย ตัน อุ้ย ไม่โดน นี่ มา มา เดี๋ยวใช้ไปหนึ่ง ใช้ก่อน ไป มา เพื่อหาจริงไปเนี่ย หลบ หลบ แดบหลบ แดบหลบไปหนึ่ง ไปไหน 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 อืม ติดพิษไป ติดพิษไป อ๋อ มันติดพิษอยู่แล้วนี่หว่าไอ้ตัวเนี้ย โอ้ โอ้โห บล็อกไม่ได้ด้วยบล็อกไม่ได้ด้วย เอ้ยไม่ใช่อติเราเราเราใช้อติด้วยจัง โอ้ย เรียบร้อยโดนไหม ไม่โดน มาแล้วก็ไม่โดนไม่เป็นไร เรียบร้อย จบราวแรกไปด้วยดี ยา อุ้ยโดนอีกแล้วตายไว้เนี่ยน่าจะตายนะครับ เพื่อ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ข้างต่างหากเล่า อืมไปติดพิษไป ไม่โอเค ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไปเอาพิษไปเอาพิษไป เอาพิษไปเอาพิษไปไป เตะขึ้นไปเตะขึ้นไป อยู่นี่ เฮ้ยอีกแล้ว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  ดูอันติมันอีกแล้วกดแต่อันติตัวเนี้ยไม่กดอย่างอื่นได้เหรอ ฮะ นี่มามายังไงปุ๊บปุ๊บ มา อันติไปเลย พุ่งเข้าไปอุ้ยโดนแต่ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรเหมือนกันมามา ขอติปิดได้ไหม ขอติปิดได้ไหม โอ้ไม่โดนอีกแล้วมาใช้อย่างอันติเนี่ยปุ๊บ มามา โอ้โหล้ม เรียบร้อยโดนนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเอาคืน เรียบร้อย winner perfect มาต่อไปก็คือรอบชิงครับผมใช่ไหมน่าจะรอบชิงเนาะ ป้องกันไม่ได้แล้วก็ big damage จากคาถาที่แบบเป็นคาถานินจาโอเคได้ได้ อากะ อุซุมากิ นารุโตะ มาชนกันหน่อยไหมครับผม นี่มาครับ นี่ระเบิดไปหนึ่งดอก ระเบิดไปหนึ่งดอก ระเบิดไปอีกหนึ่งดอก เฮ้ยเดี๋ยวมันอันติใส่เราเลยเหรอ โอ้โห สมมติจากกี่ลูกวะเนี่ย นี่ไปไหนไม่ให้ชาร์จไม่ให้ชาร์จไม่ให้ชาร์จ ไม่ให้ชาร์จ ไม่ให้ชาร์จเลยไม่ให้ชาร์จเลยจังหวะนี้ คือตีรัวๆได้ไง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เตะเข้าไปเตะเข้าไป ชาร์จก่อนแล้วกัน ไม่ให้นาโตะชาร์จไม่ให้นาโตะชาร์จแต่มันก็ลดแต่นะมันก็ได้คาถาจากไหนเนี่ยเยอะแยะ เตะเข้าไปอีกหนึ่งดอก อันตีเลย ไป ไม่โดนอีกอ่ะ ไม่โดนเหมือนกันนั่นแหละมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จพลัง อืมระเบิดไปหนึ่งดอกอ่าละกัน ปลาสวน เรียบร้อย <laughs> เป็นไงปลาสวนนารุโตะเป็นไงล่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โยกโยกโยกอุ๊บแล้วก็ดับมาอย่างนี้ โยกหลอกเขาเรียกกันโยกหลอกมามาตีต่อ ระเบิดเป็นไงระเบิด เรียกว่าเรียกว่าคาถาต่อเนื่อง ระเบิดเป็นไงยัดเข้าไปอีกอะแรงมากนะครับผม โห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 เปลืองไม้มากเปลืองไม้มากไม้หมดป่า ระเบิดระเบิดเป็นหนึ่งดอกแล้วก็ระเบิดอีกหนึ่งดอกปุ๊บแอบหลบ เอาพิษไปหนึ่งดอกเอาพิษไปอีกหนึ่งดอกยังไงเอาฮิวก่อนตัวเองแล้วกันเอาฮิวฮิวก่อนละกันเอาฮิวไม้อ่ะ เออเอาตันมั่วละมั่วละ ปุ๊บอยู่นี่จ้า ฝันไม่เถอะ ระเบิด โอ้ย ขอขอฉันขอฉันได้ใช้กับนึง นี่มา ระเบิดพลัง โอ้ แต่เราไม่มีแบบไม่มีจักระเลยจักระเราหมดแล้วเนี่ย ต้องเอาวิคนิ่ง ปลุกตื่นแล้วจอวันนี้ครับโอเคมาจักระไม่มีหมดแน่นอนแล้วเปอร์เซ็นต์ กะจะกัดเหลือเฟือจะกัดเหลือเฟือมาก นี่นี่ระเบิด อุ้ยไม่โดนอีกอ่ะโดนอ่ะโดนอยู่โดนอยู่ โอเค ถือว่า จบลงอย่างรวดเร็วนะครับอิโนะ ยามานากะ ไป โอ้แรงเอ็ดเลย เรียบร้อยครับผมได้ถ้วยนะครับผมโอเคนะถ้า อี พี หน้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ครับผมบ๊ายบาย